อยู่กับมือถือระดับ Entry Level กันบ้างนะครับ ตัวนี้ครับ realme Note 50 นั่นเองนะครับ เปิดตัวมาแค่ 3,999 บาทเท่านั้นเอง ในราคานี้เนี่ยความโดดเด่นของเขาเลยคือ 1 หน้าจอมีขนาดใหญ่ แล้วก็แรมนะครับ base ของเขามี4 GB แล้ว แต่ว่าเราสามารถทำ dynamic นะครับ ยืมได้อีก4 GB รวมเป็น8 GB ส่วนแบตเตอรี่เนี่ยก็เน้นการใช้งานได้ยาวนานนะครับ ถามว่ามือถือเครื่องนี้เนี่ยเหมาะกับใครนะครับ โอ๊ตก็น่าจะวิเคราะห์ว่าเหมาะกับวัยผู้ใหญ่นะที่ไม่เน้นอะไรใช้งานมากมาย เน้นติดต่อสื่อสารระหว่างวันจอใหญ่มีการดู YouTube ฟังเพลงบ้าง หรืออีกแนวหนึ่งก็คือเป็นเด็กน้อยไปเลยที่เน้นการติดต่อสื่อสาร แล้วก็ใช้งานได้รอบด้านระหว่างวันเล่นเกมเบาๆได้บ้างนะครับ ในกล่องเนี่ยนะครับนี่เห็นไหม Make it real นะ กล่องเขาก็เหลืองเรืองรองอยู่แล้วนะครับเคสนี่มี soft case มาให้นะครับคู่มือการใช้งานนะ soft case ของเขาเนี่ยจะเป็นสีควันควันหน่อย เนี่ยนะครับพอใส่แล้วฝาหลังเป็นสีฟ้าจริงนะแต่พอใส่เคสปุ๊บเนี่ย มันก็จะเป็นอมเทาหม่นๆแบบนี้เลยนะฮะ ตัวเคสเองก็มีความกระชับอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าด้านขวาต้องบอกตรงๆว่ามันแอบจะแบบไม่ได้ฟิตขนาดนั้นเนาะตรงปุ่ม power นะครับอื่นๆนะครับในกล่องก็มีสายชาร์จนะครับสายชาร์จเส้นจะบางนิดนึงเนาะ พอร์ตด้านในก็จะเป็น A to C นะครับ แล้วก็ตัวพอร์ตจะเป็นสีขาวนะไม่ได้มีสีพิเศษอะไรมา แล้วก็อะแดปเตอร์อุ๊ยขาแบน อะแดปเตอร์ขาแบนนะครับสีขาว ไม่ได้บอกจำนวนวัตต์มาแล้วก็จะมีลายหยึกหยักเป็นแบบขั้นบันไดนิดนึงนะเดี๋ยวตรงสเปคเนี่ยก็คือตัวนี้นะครับ มองไม่เห็นอะ5โวลต์2แอมป์อ่ะตรงนี้เขาบอกไว้แล้ว เข็มจิ้มซิมเดี๋ยวนะ อ๋ออยู่นี่ อดแอบลืมเพราะว่ามันเลยไปอยู่ด้านในตรงนี้นะครับเข็มจิ้มซิมเนาะเอาล่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดที่เขาให้มานะครับไม่ได้มีหูฟังอะไรมาให้นะครับตัวเครื่องเนี่ยพอใส่เคสแบบนี้มันเหมือนกับอะไรหรือเปล่าเหมือนค่ายผลไม้เหมือนกันเนาะอันนี้แอบแซวนะฮะถอดเคสก่อนละกันเพราะจะได้ให้ดูสีสันของเครื่องเนาะ ว่าเป็นยังไงนะครับสีที่เราได้มาเนี่ยมันเป็นสีฟ้าแหละคุณผู้ชม เป็นฟ้าที่ถ้าดูตามฝาหลังแล้วนะครับจะเป็นลักษณะพื้นผิว2แบบครึ่งบนเนี่ยจะเป็นเงาเงาครึ่งล่างจะเป็นแบบด้านๆหน่อยนะครับ เงาเงาด้านบนเนี่ยจะมีความระยิบระยับด้วยนะครับเล่นแสงแบบเป็น glitter เล็กๆนะแล้วก็กล้องเนี่ยจะให้มา2เลนส์นะครับก็คือเลนส์หลักความละเอียด13 ล้านเนอะกับแฟลชนะครับแล้วก็ขอบเครื่องนะครับเฟรมของเขาเนี่ยเป็นพลาสติกเช่นเดียวกับฝาหลังเลยนะฮะตรงปุ่ม power เนี่ยสามารถทำ fingerprint ได้นะครับมีปุ่มปรับเสียงด้านบนไม่มีอะไรครับเรียบๆนะแล้วก็ด้านล่างครับก็จะเป็นตำแหน่งของลำโพงนะครับพอร์ตชาร์จ Type C ไมค์แล้วก็ audio jack แบบ combo นะครับ 3.5 แล้วก็อีกด้านหนึ่งจะเป็นตำแหน่งของถาดซิมนะครับซึ่งถาดซิมตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้2ซิมแล้วก็1ตัว micro SD card เลยนะครับก็คือเป็น triple slot นั่นเองนะครับ ด้านหน้านะครับหน้าจอของเขานะครับก็จะมากับดีไซน์แบบหยดน้ำแบบนี้เนาะถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือระดับ Entry Level แต่เขาก็ติดฟิล์มกันรอยมาให้เลยนะครับ sizing หน้าจอของเขาเนี่ย 6.74 นิ้ว ถือว่าเป็นหน้าจอที่มีขนาดใหญ่นะครับ ถ้าดูแนวนอนอะไรแบบนี้เนาะก็ใหญ่เต็มตาดีอยู่เหมือนกันครับ ตัวนี้เนี่ยโอดูตรง DRM Info และในแง่ของการดูคอนเทนต์ของเขา Security Level อยู่ที่ L3 หรือว่า Level 3 ดังนั้นเนี่ยก็จะดูความละเอียดสูงไม่ได้นะครับ จริงๆในเรื่องของความ smooth เนียนตาก็ให้มาเหมือนกันนะครับ เพราะตรงนี้เป็นหน้าจอ 90 Hz การดูคอนเทนต์ต่างๆ สีสันถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ได้แย่นะครับ ก็ไม่ได้สดมาก แต่ว่าก็ไม่ได้จืดซะทีเดียว อย่างโอดูคอนเทนต์เองนะครับ Netflix เองนะครับ ในเรื่องของคอนเทนต์เนี่ยมันจะมีอยู่นิดนึงนะคุณผู้ชม เพราะว่าราคานี้นะครับ เราคงหาลำโพงสเตอริโอไม่ได้ครับ อันนี้เป็นลำโพงโมโน ซึ่งโอต้องบอกไว้ตรงๆนะครับ แต่ว่าเสียงก็ดังนะ เสียงก็ดัง คืออย่างที่โอ๊ตบอกไปตอนต้นแล้วว่าเหมาะกับผู้ใหญ่ไปเลย หรือไม่ก็เด็กน้อยไปเลยที่เน้นการดู YouTube ระหว่างวันอย่างเงี้ย ตรงนี้ตอบโจทย์เลย สำหรับ realme Note 50 เครื่องนี้เนี่ยมากับชิป Unisoc T612 ชื่อนี้เราอาจจะไม่ค่อยคุ้นกันสักเท่าไหร่ แล้วก็แรมของเขาเนี่ยนะครับ LPDDR4X นะ ตัวนี้ 4 GB แล้วก็สามารถยืมได้อีก 4 GB นะครับ ส่วน Storage เนี่ย eMMC 5.1 64 GB ความเร็วการอ่านการเขียนประมาณไหนก็อยู่ในช่วง 200-300 นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยการใช้งานเนี่ยโอเคแหละถ้าเกิดเราอิงจากผล benchmark ผ่าน AnTuTu เนี่ยคะแนนอาจจะดูน้อยไปหน่อยสำหรับปัจจุบันนี้นะครับเพราะว่าอยู่ใน 200,000 นิดๆแต่ว่าในแง่ของการใช้งานจริงๆไม่ว่าจะเป็นการเปิดแอป run แอปไปมาสลับแอปเปิด GPS เนี่ยนะครับเล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับก็ตอบสนองได้โอเคเลยทีเดียว แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือในแง่ของการพิมพ์นะครับขนาดหน้าจอเขาเนี่ยให้มาใหญ่มันก็จะได้เปรียบในเรื่องของพื้นที่ แต่ถ้าเกิดถ้าคุณผู้ชมแบบพิมพ์เร็วๆก็อาจจะมีพลาดบ้างอย่างโอ๊ตเนี่ยบางจังหวะพิมพ์เร็วเนี่ยมันก็แอบมีวืดอยู่เหมือนกันนะครับแต่โดยรวมแล้วก็ถือว่าเป็นมือถือ entry level ที่สามารถใช้งานได้ เมนูกล้องเนี่ยก็จะเป็น basic พื้นฐานนะครับ ก็จะมีโหมดปกตินะ โหมดวิดีโอนะครับ Night Mode นะครับ แล้วก็จะมี Portrait นะครับ แล้วก็ในส่วนอื่นๆเนี่ยก็จะมี Time Lapse โหมด Pro Panorama แล้วก็ถ่าย QR Code นะครับสำหรับการถ่ายกล้องปกติเนี่ยระยะที่เขาให้มานะครับเลนส์หลักความละเอียด 13 ล้านเนี่ยเป็นระยะ 1x ที่เขา fix มานะครับ ก็คือถ้าเกิดจะซูมเนี่ยจะเป็นการจีบนิ้วแบบนี้ซูมดิจิตอลได้สูงสุดที่ 10x นะครับ เดี๋ยวจะลองถ่ายที่ระยะ 1x ให้ดูก่อนละกันเนาะ กดถ่ายไปเนี่ย preview เนี่ยก็ถือว่าขึ้นมาค่อนข้างเร็วนะครับ แล้วก็คุณภาพของภาพที่ได้ก็ถือว่าโอเคนะเห็นไหม เส้นสายอะไรอย่างเงี้ยเนาะก็จริงๆกล้องตัวนี้มันเป็นกล้องที่มี AI ด้วยนะครับ ถ้าเกิดจับใบหน้าคนจริงๆเนี่ยถ้าเกิดมา detect จับได้นะ ก็จะขึ้นเป็นรูปคนขึ้นมาว่าเป็นการถ่ายภาพคนนะครับ อย่างอันนี้การ์ตูนเนี่ยบางครั้งก็จะจับได้บางครั้งก็จะจับไม่ได้อย่างที่โอ๊ตลอง pan ไปแล้วนะครับ ส่วนงานวิดีโอนั้นเนี่ยนะครับ ความละเอียดนะโอ๊ตจะดูให้ความละเอียดงานวิดีโอนะครับ ความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 1080 30 เฟรมนะฮะ ก็จะเป็นแบบพื้นฐานทั่วไปเนอะการสั่นอะไรเขาก็ไม่ได้บอกสเปคมานะครับ คิดว่าไม่น่าจะมีให้ Night Mode ก็ปกติทั่วไปนะครับ กดถ่ายก็ต้องมือนิ่งนิดนึงเนาะ ส่วนการถ่าย Portrait เนี่ยนะครับ ก็จะมี ค่า f นะครับ ต่ำสุดที่นี่ 0.95 แล้วก็สูงสุดที่ f 16.0 นะครับ ก็ 0.95 ก็จะเบลอเยอะหน่อยนะฮะ และด้านนี้นะครับจะเห็นได้ว่าเห็นว่ามีรูปหน้าบุคคล คือถ้าเกิดมัน detect ใบหน้าได้ปุ๊บเนี่ย เราจะสามารถปรับแต่งนะ ตรงนี้ได้ นี่กดเปิดไป ก็คือปรับแต่ง shape ใบหน้านะครับ ค่อนข้างละเอียดนะ ตัว ความใสของหน้าตาของเรานะครับ แก้ม สีปากอะไรอย่างเงี้ย คือสามารถปรับได้นะครับ ส่วนกล้องหน้านั้นนะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอที่ความละเอียด HD 30 เฟรมนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภาพถ่ายโอ๊ตเกริ่นก่อนละกันนะครับ ว่าภาพที่ไปถ่ายมาเนี่ยนะในสภาพแสงเพียงพอก็ถือว่าใช้งานได้ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับชัตเตอร์ถ่ายปุ๊บก็ประมวลผลได้เร็วนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดถ่ายในที่แสงน้อย ก็จะประมวลผลแบบช้าไปอีกนิดนึง แล้วก็ในแง่ของการถ่าย portrait นะครับการตัดขอบตัดอะไรเนี่ยมันก็ถือว่าเบลอใช้ได้นะ เพราะว่าอย่างที่เห็นกันนะครับสเปคของเขาเนี่ยมีเลนส์มาให้อีกเลนส์หนึ่งด้านหลังเป็นเลนส์แบบ black and white เดี๋ยวเราไปดูภาพกันว่าเป็นยังไง ได้มาแล้วนะครับชาโนทีนะนี่ซื้อตัว signature มามีไข่มุกด้วยแล้วด้านบนเนี่ยก็มีตัวโฟมชีสนะครับ การกินชาชีสที่ถูกต้องคือเราต้องกระดก โอจะไม่เจาะหลอดนะ ก็ ชิมกัน หวานชีสเข้มข้นมาก เข้าใจเรื่องแล้วว่าทำไมเขาถึงดัง เพราะว่า ชีสของเขาว่ามันเข้มข้นมากแก้วนี้120 บาทนะครับ ก็เป็นแก้วที่ทรงสูง แล้วก็ใหญ่ก็ถือว่าโอเคนะ แต่เมื่อกี้ที่ชิมแบบโดนฟองชีสเต็มๆเลยไม่โดนชาเลย เดี๋ยวขอชิมชาเพิ่มหน่อยละกันนะ เห็นภาพแล้วรู้สึกยังไงกันบ้างครับ จริงๆเนี่ยภาพโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้นะครับ อาจจะมีในเรื่องของ portrait ที่ตัดขอบบางส่วนอาจจะไม่ได้คมขนาดนั้น อาจจะมีหลุดมีแบบเบลอแบบเกินๆขาดๆบ้างนะครับ แต่โดยรวมแล้วมันใช้ได้แหละคุณผู้ชม ในส่วนของการเล่นเกมกันบ้างนะครับ หลายๆคนน่าจะอยากรู้ว่าราคานี้เล่นเกมได้ไหมถ้าซื้อให้ลูกหลานใช้นะครับ อย่างโอเล่นเนี่ยเอาเกมแนว casual ก่อนละกันอย่าง Subway นะครับ ก็ปัดไปปัดมา smooth ดีนะครับ ภาพไม่มีอาการกระตุก แล้วก็ ปัดขึ้นลงกระโดดหลบอะไรอย่างเงี้ยใช้งานแบบอันนี้เล่นได้ ส่วนอีกเกมหนึ่ง ROV ที่โอ๊ตลองมาโอ๊ตเข้าไปเนี่ยค่า default ของเขาเลยก็คือตัว frame rate เขาล็อกไประดับปานกลางนะครับอยู่ 45 เฟรม ไม่ใช่ 30 นะ 45 ด้วยนะครับเป็นค่า default ที่เขาเซตมาแล้วโอ๊ตไม่ได้ปรับอะไรเพิ่มเติมแล้ว จังหวะที่เข้าไปเล่นเนี่ยก็สามารถเล่นได้ frame rate ไม่ได้กระตุกร่วงนะครับมีบางจังหวะในตอนที่โหลดเกมช่วงแรกที่โอ๊ตจะรู้สึกว่ามันกระตุกนิดนึงแต่พอเกมเข้าไปสักพักมันก็ smooth แล้วนะครับก็ถือว่าเล่นได้จนจบตลอดรอดฝั่งแล้วก็ชนะด้วยนะครับก็เกมโอ๊ตลองมาให้ดู 2 เกมนะครับเกมอื่นๆที่เขาเคลมมาถ้าเกิดคุณชอบเกมแนวแบบ บู๊หน่อยนะครับ Free Fire ตรงนี้ก็เล่นได้แต่น่าจะเป็นค่า default ที่เซตมานั่นเองไม่แนะนำให้ปรับสูงไปกว่านี้นะครับเพราะว่ามันอยู่เป็นระดับเริ่มต้นอ่ะเนาะก็ต้องเข้าใจตัว device ด้วยนะครับถ้าเกิดเราปรับเหมาะมันก็เล่นได้อยู่แล้วครับอันนี้คือภาพรวมทั้งหมดครับเอาละครับมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะครับเป็นยังไงบ้างครับกับ realme Note 50 เครื่องนี้ครับโอเคถึงแม้ว่าจะเป็นมือถือเครื่องนึงเนาะที่ไม่ได้รองรับ 5G แล้วก็เป็นมือถือที่หน้าจอเนี่ยไม่ได้สีสันฉูดฉาดมากแต่ที่ให้มาคุณผู้ชมจอใหญ่แบตเตอรี่อึดนะครับชาร์จได้10 วัตต์นะครับแล้วก็กล้องที่ให้มาเนี่ยคือถ้าเกิดคุณผู้ชมไม่คิดอะไรมากนะคือทำความเข้าใจกับเขาเนี่ยก็ถ่ายได้นะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรถ้าเกิดเน้นในเรื่องลักษณะการใช้งานทั่วๆไปลักษณะนี้แล้วก็สามารถใช้งานได้เลยราคานี้โอ๊ตถือว่าสเปคทำมาในปีนี้เนี่ยดีกว่า gen ก่อนๆในปีที่ผ่านมาเยอะเลยนะครับเพราะว่าปีก่อนๆที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะได้สเปคที่ drop กว่านี้ด้อยกว่านี้อีกด้วยซ้ำนะครับปีนี้เขา up ขึ้นมาให้ในราคานี้แล้วเนี่ยก็ใช้งานได้ครับสำหรับคลิปนี้ถ้าเกิดชอบยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจและกดติดตามเอาไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวก็จะมีรีวิวออกมาอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วสวัสดีครับ